Capitalism: Better business for good life.
ปงนปตีธุรกิจรอบครัว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการบนนปตีธุรกิจรอบครัวนะคะ ทุกวันนี้คำว่าบุฟเฟ่เนี่ยดูเป็นศัพท์สากลที่คนต่างชาติต่างภาษาต่างพากันเข้าใจความหมายของมันได้โดยไวโดยที่เราไม่ต้องมาอธิบายให้ฟังนะคะว่าจริงๆแล้วมันหมายความว่าอะไรคำว่าบุฟเฟ่เนี่ยตามที่เราทุกคนเข้าใจมันก็จะหมายถึงว่าการกินได้โดยไม่อั้นเนาะโดยไม่จำกัดปริมาณ คุณสามารถกินอาหารที่เรียกว่าบุฟเฟ่ได้จนกว่าคุณจะอิ่มท้องเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราย้อนเวลากลับไปในอดีตนะคะคำว่าบุฟเฟ่เนี่ยจริงๆแล้วมันยังไม่ใช่ศัพท์สากลที่ทุกคนจะเข้าใจโดยกว้างอย่างเช่นทุกวันนี้นะคะ บางคนบอกว่าการกินบุฟเฟ่เนี่ยที่มาของมันมาจากอังกฤษค่ะในยุคศตวรรษที่สิบแปดนะคะโดยในงานเลี้ยงเนี่ยก็จะมีโต๊ะเฟอร์นิเจอร์เล็กๆแบบฝรั่งเศสนะคะที่ใช้สำหรับวางอาหารและเครื่องดื่มในระหว่างที่แขกผู้ร่วมงานทุกคนเนี่ยเขากำลังเพลิดเพลินกับบทสนทนากำลังจอยปาร์ตี้กันอยู่แขกผู้ร่วมงานบางคนเขาก็อาจจะเอาอาหารหรือเอาเครื่องดื่มของเขาเนี่ย วางจานอาหารไว้ที่โต๊ะเล็กๆอันนี้นี่แหละนะแล้วก็จิ้มกินอาหารไปด้วยพูดคุยกันไปด้วยโดยว่ากันว่าการยืนกินอาหารในลักษณะแบบนี้เขาก็จะเรียกกันว่า the usual stand up buffet supper ค่ะ แต่อีกส่วนหนึ่งของโลกนะคะก็ว่ากันว่าวัฒนธรรมการกินแบบไม่อั้นหรือว่าวัฒนธรรมการกินบุฟเฟ่เนี่ยมีจุดเริ่มต้นมาจากสวีเดนนะคะราวยุคศตวรรษที่สิบหกค่ะเชื่อกันว่ากลุ่มคนที่เป็นพวกพ่อค้าหรือว่าคนชนชั้นสูงของสวีเดนเนี่ยมีการจัดเตรียมอาหารเรียกน้ำย่อยเพื่อต้อนรับแขกแขกสำคัญนะอาจจะเป็นคู่ค้าอาจจะเป็นเพื่อนฝูงหรือว่าเป็นแขกที่มาจากต่างบ้านต่างเมืองนะคะถ้ามาเยี่ยมเยือนก่อนที่จะถึงเวลามื้ออาหารเขาก็จะจัดอาหารเรียกน้ำย่อยนี่แหละนะคะที่มาต้อนรับแขกของเขาแล้วก็จะเป็นที่มาของการกินบุฟเฟ่นะคะเจ้าอาหารเรียกน้ำย่อยเหล่านี้เนี่ยที่จัดเตรียมเอาไว้ชาวสวีเดนก็จะเรียกมันว่าจริงๆอันนี้มันเป็นภาษาสวีดิชนะคะลี่อาจจะ อ่านออกเสียงเป็นแบบภาษาอังกฤษนะคะทุกคน อาหารเรียกน้ำย่อยเหล่านี้ที่จัดเตรียมเอาไว้ชาวสวีเดนก็จะเรียกมันว่า Brännvinsbord นะคะประกอบไปด้วยขนมปังที่หั่นเอาไว้แบบพอดีคำมีชีสมีเนยมีปลาแล้วก็เนื้อสัตว์รมควันต่างๆนะคะเสิร์ฟเคียงคู่ไปกับแอลกอฮอล์ที่ดื่มเรียกน้ำย่อยแบบไม่อั้นนะผู้คนก็จะเดินมาหยิบกินเมื่อไหร่แล้วก็มากเท่าไหร่ก็ได้นะคะจนกว่าจะพอใจโดยการเสิร์ฟอาหารเรียกน้ำย่อยเหล่านี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นการแบบ เออเหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้คนมา mingle กันให้แขกทั้งหลายที่มาเนี่ยอาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักกันก็แล้วแต่นะคะเป็นการเปิดโอกาสให้เขาได้สามารถมา ยืนคุยกันหรือว่านั่งคุยกันนะคะก่อนที่มื้ออาหารจริงๆจะเริ่มต้นขึ้นซึ่งโดยปกติแล้วเจ้าอาหารเรียกน้ำย่อยที่เสิร์ฟก่อนมื้ออาหารจริงๆนี้นะคะก็จะเริ่มสักเอ่อจะกินช่วงเวลานะคะสักประมาณ สองถึงห้า ชั่วโมงและในบางกรณีเขาก็จะจัดแยกห้องชายห้องหญิงด้วยนะคะก็คืออ่ะคุณก็กินอาหารเรียกน้ำย่อยไปส่วนของผู้ชายก็อยู่กันแต่ผู้ชายส่วนผู้หญิงก็อยู่เป็นผู้หญิงนะคะคือแยกห้องกัน จึงมักจะเป็นโอกาสที่ดีค่ะทุกคนที่แขกในงานจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันจินตนาการตามนะคะก็คือมีทั้งอาหารเล็กๆน้อยๆที่กินแบบพอพอกลุ่มกลิ่มนะคะพอเรียกน้ำย่อยแล้วก็มีแอลกอฮอล์ที่เสิร์ฟเบาๆเพื่อให้ทุกคนพอได้ผ่อนคลายนะคะ เวลาผ่านมาเนิ่นนานจนกระทั่งศตวรรษที่ สิบแปด ค่ะ การเสิร์ฟอาหารเรียกน้ำย่อยแบบ brunch with board อันนี้ก็ถูกเปลี่ยนเป็นการเสิร์ฟอาหารที่เรียกว่า smorgasbord นะคะ โดยเจ้า smorgasbord เนี่ยถูกปฏิบัติให้เป็นหนึ่งในอาหารที่เสิร์ฟในมื้ออาหาร แบบที่เรียกว่าให้ผู้คนมาเลือกหยิบจับคู่อาหารต่างๆนะที่วางเรียงรายอยู่เพื่อรับประทานเอง ก่อนการเสิร์ฟมื้อหลักนะคะ โดยเจ้า smorgasbord เนี่ยมักจะประกอบไปด้วยพวกปลาหมักเกลือ พวกไข่ผักแล้วก็ผลไม้ก็คือคุณ pairing กันเอาเองนั่นแหละว่าว่าคุณจะเอาปลาหมักเกลือกินกับผลไม้ หรือว่าจะเอาไข่กินกับผักนะก็เลยกลายเป็นว่าเจ้าอาหารเรียกน้ำย่อยที่มีแอลกอฮอล์ด้วยเนี่ยที่เสิร์ฟกันให้กินแบบไม่อั้นก่อนที่มื้ออาหารจะเริ่มสัก สองถึงห้า ชั่วโมงเนี่ยได้รับความนิยมนะคะ แล้วก็ผันตัวมาเป็นหนึ่งในการเสิร์ฟอาหารที่ชาวสวีเดนรักจบจนทุกวันนี้ค่ะนอกจากในการเลี้ยงในงานเลี้ยงสังสรรค์ของพ่อค้าวานิชที่เชลิเกริ่นไปเนาะว่าพ่อค้าของสวีเดนเขาก็จะจะจัดเจ้าอาหารเรียกน้ำย่อยแบบนี้ให้กับแขกบ้านแขกเมืองของเขานะคะ นอกจาก smorgasbord เนี่ยจะเป็นที่นิยมในหมู่พ่อค้าแล้วต่อมามันก็ popular มากขึ้นนะคะ ก็แพร่หลายไปยังห้องอาหารในโรงแรม แล้วก็ห้องอาหารในสถานีรถไฟในสวีเดนในเวลาต่อมานะคะ แต่ก็ยังคงคอนเซปต์ให้แขกผู้เข้าพัก หรือว่าลูกค้าของร้านอาหารสามารถมาเลือกตักอาหารต่างๆ ได้เองนะคะ ทั้งปลารมควันไข่ผลไม้เหมือนเดิมคือมาคุณมาตักได้เองตามชอบใจเลยจนกว่าคุณจะอิ่มเนาะจนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ค่ะ ปีที่มีการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะคะ ถูกจัดขึ้นที่สต็อกโฮล์มสวีเดนนั่นแหละนะนอกจากการจัดแข่งขันกีฬาระดับโลกครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการเปิดประตูให้นักกีฬาและนักท่องเที่ยวนะคะ ชาวต่างชาติเข้ามาที่ประเทศสวีเดน แล้วก็คืออย่างที่พวกเราทราบดีนะคะ เวลามีการจัดอีเวนต์ใหญ่ๆ อย่างการจัดแบบนี้แหละโอลิมปิก หรือว่าการจัดการแข่งกีฬาระดับนานาชาติเนี่ยมันเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้เปิดประเทศแล้วก็ต้อนรับชาวต่างชาติให้เข้ามาในประเทศทั้งตัวนักกีฬาเองทั้งคนที่มาชมกีฬานะคะ ได้เข้ามาดูวัฒนธรรมของเราว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะรวมถึงการเสิร์ฟอาหารแบบ smorgasbord อันนี้ด้วยนะคะ ซึ่งก็การเสิร์ฟอาหารแบบนี้ต่อมาก็ก็เลยเป็นที่ถูกอกถูกใจของคนหลายชาติที่ได้เข้ามาในสวีเดนในช่วงนั้นนะคะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ค่ะ ต่อมาก็การเสิร์ฟอาหารแบบ smorgasbord อันนี้ได้บินไกลมาทักทายคนออกนอกสวีเดนแล้วนะคะ มาถึงที่นิวยอร์กค่ะสหรัฐอเมริกามาที่ World Fair นะคะ ก็สวีเดนเนี่ยมีการจัด Swedish Pavilion หรือว่าซุ้มของประเทศสวีเดนนั่นเอง เขาก็มีการเสิร์ฟเจ้า smorgasbord นี่แหละนะใน Swedish Pavilion นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานปรากฏแน่ชัดนะคะทุกคนว่ามีลูกจ้างของร้านอาหารร้านใดร้านหนึ่งในคาสิโนของของลาสเวกัสมาร่วมงาน World Fair นี้หรือเปล่า แล้วก็ได้มาชิมเจ้า smorgasbord ที่จัดขึ้นที่ Swedish Pavilion อันนี้หรือเปล่านะคะ แต่หนึ่งปีต่อมาค่ะในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะคะ ร้านอาหารร้านหนึ่งในลาสเวกัสที่มีชื่อว่า El Rancho Vegas นะคะ ได้ทำการเสิร์ฟอาหารแบบ smorgasbord ให้เป็นแบบบุฟเฟ่นะคะหรือการเสิร์ฟแบบไม่อั้นนั่นเอง จัดวางอาหารเรียงรายอยู่ตรงบริเวณในร้านนะคะ แล้วก็ให้ลูกค้าสามารถเดินมาตักอาหารได้เองตามชอบใจ ซึ่งก็ถือเป็นร้านอาหารแห่งแรกในอเมริกานะคะที่มีการขายอาหารแบบบุฟเฟ่ค่ะ ผลการตอบรับการขายอาหารแบบ smorgasbord ก็ดีเกินคาดนะคะสำหรับร้านร้านนี้ในอเมริกาเนาะในลาสเวกัส ต่อมาเขาเลยมีการจัดขายบุฟเฟ่แบบจริงจังเกิดขึ้น คือมีการใส่อาหารชนิดอื่นเข้าไปด้วย แล้วก็มีการตั้งชื่อแล้วนะคะ ก็คือชื่อว่า The Buckaroo Buffet ค่ะ ในคาสิโนที่ลาสเวกัส ตอนนั้นเนี่ยเขาขายเพียงหัวละ หนึ่งดอลลาร์เท่านั้นนะคะ ก็คือคุณเข้าไปหนึ่งคนคุณก็จ่ายแค่หนึ่งดอลลาร์เท่านั้นนะ การขายแบบบุฟเฟ่แบบเต็มรูปแบบคราวนี้ของร้านอาหารในคาสิโนที่ลาสเวกัสเนี่ยก็ได้รับการตอบรับที่ดีเช่นเคยนะคะ จนทำให้คาสิโนเขาบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยคาสิโนก็ได้ได้เงินลดลง แต่ในวงเล็บนะคะทุกคน คำว่าได้เงินลดลงก็หมายความว่าได้เงินลดลงเฉพาะช่วงที่คนแห่กันมา แล้วก็เอ่อมากินมากินบุฟเฟ่เท่านั้นนะคะ พอกินบุฟเฟ่เสร็จเขาก็ออกไปเล่นคาสิโนกันต่อเนาะ เอ่อเขาบอกประเด็นสำคัญในการขายบุฟเฟ่เนี่ยคือหรือการนำร้านอาหารที่ที่เขาว่าดีที่เขาว่าเด่นที่เขาว่าดังกัน เอามาไว้ในคาสิโนเนี่ยจริงๆแล้วนะคะทุกคนมันเป็นการดึงดูดคนให้ใช้เวลาอยู่ในคาสิโนให้ได้มากที่สุดหรือว่าได้นานที่สุดนะคะ เพราะคนที่อยู่ในเอ่อใช้เวลาในคาสิโนยิ่งมากเท่าไหร่นั่นก็หมายความว่าคนเหล่านั้นเขาก็จะมีแนวโน้มที่จะเล่นพนันในคาสิโนมากขึ้นนะเนาะ ดังนั้นอาหารจึงเป็นอีกหนึ่งแม่เหล็กนะคะที่ใช้ดึงดูดคนให้อยู่ในคาสิโนค่ะ และการขายอาหารบุฟเฟ่คือหนึ่งในแม่เหล็กนะคะที่ทำให้คนแห่กันมาพามาที่คาสิโนนะคะ ตัดภาพมาที่ประเทศไทยของเราค่ะ สยามประเทศแห่งอุษาอาคเนย์โอเค ดูเหมือนกับว่าประชาชนบ้านเราก็รักการกินบุฟเฟ่กันแบบไม่ต้องสงสัยนะคะทุกคนสังเกตได้จากความนิยมในการเปิดร้านอาหารบุฟเฟ่ในประเทศไทยที่ผุดขึ้นอย่างมากมายเลยนะคะ ตั้งแต่ร้านอาหารบุฟเฟ่แบบพรีเมียมตามโรงแรมห้าดาว ไปจนถึงบุฟเฟ่ที่หากินได้ทั่วไปแบบบ้านๆนะคะ แบบบุฟเฟ่หมูกระทะ ที่จ่ายได้ในราคาสบายกระเป๋า นี่เชื่อว่าตอนนี้อาจจะแบบ ไม่ถึงสองร้อยบาท หรือว่าอาจจะประมาณสองร้อยบาทนะคะ ถ้าไม่รวมเครื่องดื่มแล้วก็จะสามารถกินบุฟเฟ่หมูกระทะได้แล้วนะคะ แต่ว่าไม่ว่าบุฟเฟ่จะถูกเสิร์ฟที่ไหนก็ตามบนโลกใบนี้นะคะ จุดร่วมอย่างหนึ่งที่ดูคล้ายคลึงกันของทั้งโลกฝั่งตะวันออก แล้วก็โลกฝั่งตะวันตกก็คือ การกินบุฟเฟ่เนี่ยมันอนุญาตให้เราได้สามารถ บริหารความคิดสร้างสรรค์นะคะ ได้ลองในสิ่งที่หลากหลาย อาหารบางอย่างบางชนิด ถ้าเกิดว่าให้เราลองสั่งมาลองมาลองเองแบบเต็มพอชั่นเลยเต็มปริมาณแล้วก็อาจจะไม่สั่งก็ได้ถูกไหมคะ แต่ถ้ามาในแบบของบุฟเฟ่เนี่ยเราก็อาจจะอยากลองตักมาชิมดูสักคำสองคำดูนะว่าเราชอบหรือเปล่านะคะ แถมยังเป็นการเปิดโอกาสให้เราได้ผสมปนเปเมนูที่เรารักที่เราชอบได้แบบไร้ขีดจำกัดอีกต่างหากนะคะ นอกจากการที่การกินบุฟเฟ่เนี่ยเราจะได้บริหารความคิดสร้างสรรค์ของเราแล้วนะคะการตักอาหารแบบบุฟเฟ่เนี่ยมันก็ดิฉันว่าปฏิเสธไม่ได้คือเป็นการอนุญาตให้เราสามารถกินอาหารได้แบบไม่อั้นนั่นเองเนาะการกินบุฟเฟ่จึงเป็นดูเป็นสวรรค์นะคะของคนกินจุเพราะคุณสามารถจ่ายเงินได้ในราคาเดียวกันกับคนที่กินน้อยก็ได้เนาะแต่คุณสามารถกินมันได้อย่างอิ่มหนำสำราญเลยแหละนะแล้วก็นี่ก็คงจะเป็นจุดแข็งจุดหนึ่งที่ทำให้วัฒนธรรมการกินบุฟเฟ่ฟุ้งกระจายไปไกลทั่วโลกค่ะ ฝากติดตามรายการบนนปฏิธุรกิจรอบครัวได้จากทุกช่องทางของ Salmon Podcast และ Capital นะคะสำหรับวันนี้บนนปฏิค่ะ